ไปรับลูกชายก็กลับมาถึงบ้านแล้ว มาดูว่าลูกชายเอาอะไรมาฝากคุณแม่มั่งจากเมืองไทย ลูกชายเปิดกระเป๋าแล้ว เขาก็เอามาให้ดูว่า 1 ปีที่เขาไปอยู่เมืองไทย เขาได้อะไรมามั่ง แล้วก็ได้เรียนอะไรบ้าง
Das ist ja was mega Exotisches.
นี่เป็นครอบครัวที่เขาพาไปเที่ยวก็เป็นลูก
Okay, also da kann man sagen, was man will.
Da ist noch das Geld.
นี่ก็จะเป็น card เวลาเขาเข้าร่วมกิจกรรม ของฝากเพื่อนที่โรงเรียนให้มาตอนที่เขาจะเดินทางกลับ เป็นการ์ดวันเกิด ครอบครัวเขียนให้ครบรอบ 20 ปี เขาฉลองที่เมืองไทย
Kannst du einfach da liegen lassen.
ที่เป็นที่ติดตู้เย็นมาจากเชียงไฮ้
Hast du das in industrielle
อันนี้เป็นพี่ชายน้องแดน
Hand gemacht.
ตุ๊กตาตัวนี้ตามกันไปตลอดตั้งแต่เขาเกิดมาวิก็ให้เป็นของขวัญครั้งแรก
Hat das mitzumachen.
นี่
So,
นี่ก็เป็นครีมที่แม่ให้ถือมาให้กับพัดลมเล็ก
Weißt du, wie teuer der war?
Kopfkissen.
I come for Thailand.
Der hat Foam drin. Also Kopfkissen-Foam.
อร่อยมากๆทุเรียน
Kannst du mal versprechen?
Immer alles.
อร่อย
Könnte etwas süßer sein.
อืมชิป
Aber toll.
ทุเรียนชิป
Sind Chips überhaupt süß? Mhm.
ใช่ไหม
Bananenchips, ja.
Nein, es gibt salzige Bananenchips.
Ja. Aber es sind
อร่อยมาก
salzigen Durian.
อืมมันรสแดงซูนี้ที่ลูกได้มาฝาก ได้ตุ๊กตามาด้วย นี่ของมาจากโรงเรียน อันนี้ซื้อมาฝากแม่ เสื้อผ้าต้องซักหมด อันนี้ก็ของคุณแม่ที่ฝากมาตอนวิไปเมืองไทย
Warum geht euer Wasser so schwer aus?
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามและกำลังใจจ้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ